ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวดูหลังให้ โอ้ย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 ตกน้ำ
อุ้ยตูนเหี้ย
โอ้ยตกน้ำ
No sunshine when she's
ครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่หลงเข้ามาดูทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมนะ Wpd 01 คนเดิมนะครับ เพิ่มเติมนะวันนี้เรามาอยู่กับเกม Back 4 Blood เรามาดูกันว่าแอคนี้เขาจะให้เราไปทำอะไรลุยกันเลยนะครับผม
เขาเบื่อแล้วแหละไอ้เหี้ยเงียบกันทั้งตาเลย
<laughs> ไม่เบื่อใครเบื่อไม่มีดูเห็นไหมทุกคนแบบพร้อมบวก ทำไมเลือดเหลือแค่นี้วะ
เออ เออเออ เออ เดี๋ยวแป๊บ เอาเด็กเดิมคนดีคนเดิม
ยิงไม่พักเลยอ่ะ
Rover 2,
เพิ่มเติมมีอะไรเพิ่มเติม
Rogers is preparing a new test.
บ้างอ๋อมีแม็กสวย
ไม่มีอะไรเลย
I need you to observe and extract him if necessary.
จะเพิ่ม reload เหรอ
Previous tests have been, shall we say, somewhat unpredictable.
อืม อืม
Just make sure you get him out of there alive.
ฉัน ไม่มีตังค์แล้วนะ
Hope one out.
Well, I'm not swimming.
อืม เอาอะไรไปดีเลือดปะ
เอาเอา
ถูกคิดอะถูกคิด
ลูกคิดมีแล้ว
โอเค
อ่า
เอาอะไรไปก็ได้
โอเคนะครับทุกคนนี่ก็คือเศษเนื้อของมนุษย์ที่ยัง
เอ้ยเอาเข้ามาทำไมล่ะโอ้โหใครเปิดประตูไว้สัตว์
น่าสงสาร เปิดแล้วโอ้โหพี่จีนไปนู่นแล้ว
If you die out there,
ไอ้เหี้ยวิ่งคนเร็วเลยจีนเรา
not my fault.
เช่า
เช่า
Should be approaching the lake.
<laughs> อย่า เพิ่ง ไป
เศร้า
Once across,
เศร้า นี่
not far to the
โอ๊ย
เศร้านี่
mountain.
เช่านี่
โอ๊ยโดนญาติ
Try and avoid going in the water.
โดนญาติ
The area's crawling.
โดนญาติ รู้จักโดนญาติก่อ
โอ้โหฮอนมาแล้วฮอนมาแล้ววิ่ง
โดนญาติ
Not how I saw myself in my 20s.
โอ้ ท่าเรือเหรอ
ที่นี่ที่ใด
เกินไปเปล่า
เพื่อนทำอะไรอ่ะ
อันนี้ที่ได้อ่ะอันนี้ที่ได้อ่ะ
โยโยที่นี่ที่ใด
เออ โอ้โห ที่นี้ที่ได้เนี่ย ที่นี้ที่ได้ใช่ได้ดีนะ
อึบ อึบ อึบ
โอ้โหนกนกนก
อ้าวเพื่อนไปนู่นแล้ว ฮะตามเพื่อนตามเพื่อนตามเพื่อน
ตามเพื่อน
สตาร์ทไปครับไม่รู้นั่นอ่ะ มันต้องสตาร์ทก่อน
ย่างไปแล้วหาจะย่างไปแล้วหารถบัตันที่ก็
ใช่ไหม ทำไมมันทุกอย่างมันเกิดขึ้นไว อันนั้นเขาเอาไว้ล่อผีหรือเปล่าวะ
ใช่น่าจะใช่ แล้วเราก็ยิงเขาซะแบบเปื่อยรูปร่างเลยอันนี้คืออะไร จะวิ่งไวไปไหนเพื่อน
เพื่อนน่าจะใส่พวก
พ่อมาพ่อมา
perk วิ่งไวมา ไหนว่าพ่อมา
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้
เร็ว
ย
โอ๊ย
โอ้ยพ่อตุยหลังกูแล้ว
โอ้ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมาให้ไหม
ช่วยด้วย
โอ้ยิงถังน้ำมันดิ
เฮ้ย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 
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
อะไรอ่ะ หลังหลัง
ข้างหลัง
โอ้ยข้างหน้าข้างหลังเลย
แขนกระจุย
มึงมาลงเล่นน้ำกับกูได้ปะ
แขนกระจุย ทำไมไม่ขึ้นฝั่งวะพวกมึงอะขึ้นฝั่งมาดิ แล้วพี่จีนมันรีบไปไหนเนี่ย
Patching myself up.
เมื่อกี้โดนทั้งหน้าทั้งหลังเลย
ไหน นะ
It may look bad, but it's not.
อุ้ยไอ้ข้างในอ่ะ
ทำไมพี่จีนเรารีบจังวะ
บ่ฮู
มอ้แบต
มอแบต
ตามหาหม้อแบต
ข้างในคืออะไรอ่ะ
มอพ่อแบด
แน่เกือบแล้วเกือบแล้วไม่มีใครกรี๊ดนะเมื่อกี้ไม่ใช่เสียงกูเมื่อกี้
โอ้พ่อหนุ่มแบดบอย
อันตรายเนี่ย
เมื่อกี้ไม่ใช่เสียงผมนะฮะทุกคน
แอป
โอ้พ่อหนุ่มแบด
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อ้าวมันเปิดได้นี่หว่า
เอ้ย
อ๋อจะเก็บ
อันนี้นะเอาไป ทูคิดทูคิดมีทูคิด
โอ้พ่อหนุ่ม
คิดอยู่
ไหนไหนไหน
เฮ้ย แม่งเอาอีกแล้ว
Gonna be just like Black Friday, only
โอ้
เขารีบแหละเอาจริงนะเอาตรงๆเลยเขารีบแหละ
ยเรื่องนี้หา
Same old idea.
เออเหมือนเขารีบ ว่ะ
Gotta be something we can hook up to it.
แต่เราไม่รีบไงเราเล่นไปเรื่อยๆเราไม่รีบ
บายใจ
มาแล้วมา แล้ว
Need to keep a pace.
อะไรแล้วนะ
Let's do this.
เราย่างไปเลยไหมเราย่างไปเลยไหม
เอาพี่ไม่ใช้เหรอพี่
ย่างไปเลยเร็วๆ ไปละ
อะไรอย่างนะมันคืออย่างนะ
Patching this up.
หาล่นละหาบะย่างละ
ไม่ท่า
ยากแล้ว
ไปเถอะปะ
เดี๋ยวนี้ มันนี้แล้วจะ
ไปไม่ได้ ไปทางไหนวะ
ไปทางไหนอะ
เฮ้ยทางไหนอ่ะ
อ๋อไปทางนู้นไงไปตรง
อ่า
ใช่เหรอ
เขาก็วางหลอดไฟไว้อยู่
Watch my back while I patch this up.
อ๋อ
วิ่งกระโดดเท่ากับช้าไง
อ๋อ yeah oh yeah
เขาทำ speedrun หรือเปล่า
เหรอ
ไม่รู้อ่ะ ถ้าเขาทำ speedrun เขาน่าจะมาคนเดียวดิ
อันนี้เรา
ใช่
มาทำไมอย่างเงี้ย
ใช่
เขามาทำไมอย่าง
โอ้
ใช
เงี้ย
Remember
่
เข้าแล้วเขา
vacations?
เก็บของให้กูบ้างก็ได้เพื่อน
ก็ยังสงสัย เป็นตัวไอ้อย่างนี้
This looks promising. Did you hear that?
นั่นไงว่าแล้วโดนเองไอ้เหี้ยเอ้ย
ซาวาลีซาวาลี ดูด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 
เอ้า เดี๋ยวมึงไม่ช่วยมันวะ มึงโคตรเหี้ยเลย
หน้าเขาหลังไอ้สัส
อ่า
<laughs>
I'm ready.
อ่าเห็นไหมหลอดนึงก็หิวให้
You ready?
หลอดนึงอ่ะเจ้าเจ้ากัดไป
Kick ass!
หลอดเมื่อกี้กูเลือดร้อย หนึ่งไอ้เหี้ย
Reminds me of the time my father would go hunting.
เจ็บว่า
นี่มันอาชญากรรมชัดๆ
Camaraderie.
<laughs> I used to go hiking with my dad.
มีการยืนดูด้วยนะ
Can't even put those memories into words anymore.
เมื่อกี้ ช่วยกันหา
คนเลือดเย็นเลยเหี้ย
ได้ยืนดูกำลังแบบมันกระตุกไงคอมมันกระตุก
Reloading!
โอ้โห
Give me a minute.
ตอแหล เหี้ยยึด
เอาจริงจัง
ป่วยเลยไอ้สัส
เห็นป่ะรูปมืออ่ะรูปมืออ่ะ
หาแบตเตอรี่
มา
ใครมันเอารูปมือมาติดตรงนี้
เฮ้ย
เอื้อ
แบตเตอรี่อยู่ไหนอ่ะ
เพื่อนเพื่อนยังหาไม่เจอเลย
เราก็หาไม่เจอแล้วก็
ใจดำไม่ก็ตั้งใจคำ
มีธนูอยู่ตรงนี้ทุกคน
เย่ เย่
ไม่มีว่ะ
ไอ้มึงยิงนกหาป้าเออ
ยิงไม่ได้ยิงเลยเอาที่ไหนมายิงเนี่ย
เพื่อน
ดูชื่อดิ
เออ เออเพื่อนอ่ะยิง เพื่อนอ่ะยิงโอ้ปักปั๊ม
Reloading
มาชื่อมึงไงไอ้เหี้ย
<laughs> ซอมบี้อย่า What the fuck What the fuck ไก่
นี่ไง เจอแล้วแบตเตอรี่
What the fuck ไอ้นี่นี่ สู้นะสู้นะเข้ามาดิ
ไปทุกคนเดลิเวอรี่แบตเตอรี่ไปขนส่ง
เดี๋ยวคุ้มกันให้แบตเตอรี่คุง
รับนะอ่ะ
รีบไปเลย
Lucky day, HR.
ไม่ใช่
อะไรลูก
แบตเตอรี่คุงมึงฟันกูทำไมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแป๊บนึงดิแป๊บ
โมเลทอย
Reports of a
นึงดิไป
เอ้ยไม่ใช่
large
ไปไปกู วิ่งแล้ววิ่งแล้วไม่สนแล้ว
in your
If I can but reach that bridge.
ไปแบตเตอรี่คุง
เรา
Washington Irving,
ทำเลยทำ
ก็ล่นเนี่ย
the legend of Sleepy Hollow, if I'm not mistaken.
อะไรเนี่ยดัก หน้า ไปทำไมข้างหลังรู้สึกดูเดือดเดี๋ยวพี่ต้น
ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวดูหลังให้ โอ้ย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 ตกน้ำ
อ๋อ อุ้ยตูนเหี้ย
โอ้ยตกน้ำโอ้ยโอ้ย
ตาย ยึดเว้ย
เดี๋ยวทางขึ้นอยู่นะโอ้ย โอ้ยโอ้ย
ขึ้นมา
เหี้ยเราโอ้ยเหี้ยเราก็ตายแล้วน่ะ
ขึ้นมา
มึงอะเหี้ยเล่นอะไรเนี่ยไอ้สัส
ไอ้ซอมบี้มันวิ่งมาตามหลังไง
เออ กระเด็น
มันไม่เกี่ยวกันเนี่ยมึงเล็กกูอยู่
เลือดเปื้อนหน้าไอสัตว์เห็นเลือดเปื้อนหน้าเพื่อนนี่เรียกเพื่อนเป็นซอมบี้แล้วไอสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ย เดี๋ยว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 
โอ้โห
เดี๋ยว
มึงสร้างศัตรูสองคนแล้วนะตูน
สร้างอะไร ไม่ได้สร้างตะกี้ซอมบี้จริงๆตะกี้โดนซอมบี้ลุมเลยไปยิง
เออ
โอ
speedrun ใช่ไหมตานี้
้
ไม่รู้
จบอย่างไว
ไม่รู้มันรีบ
เล่นผ่านแบบงงๆ
สงสัยมันรีบ
จบแบบไม่มีอะไร ไม่รู้จะพูดอะไรกับคนดู
เร็วไปไหม
มีความอึ้งและอึ้งอยู่ตรงนั้น
เออ บอกเลยผมนี่ถึงกับพูดเลยว่าไม่รู้จะพูดอะไรเลยครับมันเกิดขึ้นไวมากทุกคน แม่
น้ำตาปริบๆแล้ว
ใช่ ไม่ทันไรก็
จะร้องไห้
เตอร์โรเจอร์
โอ้โห นี่มันลังซอมบี้ แหล่งเพาะเฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรแดงๆอยู่ข้างในอะทุกคน
โอ้
โอ้โห
ชิปหายแล้ว
ซอมบี้ระเบิดตัวซอมบี้ระเบิดไหน
เดี๋ยว
มันคือมันอย่างจะได้นอน
เราดูก่อน
ไม่มีตู้ไอ้นี่ด้วย
I'm ready.
Here, take this.
โอ้
งั้นฮีนก่อนแล้วกัน
ว้าว
Let's go. Here.
เดี๋ยวฮีนข้างในไม่ ได้
Rover 2, this is Hope 1.
เอา
Do you copy?
เอา mobility ออก
Right here. Barely.
กระสุนม่วง
It was possibly a mistake to have kept you all in the dark,
และ บทตอบ
but I couldn't allow panic to spread amongst
ฉัน
ใครมันกดอะไรวะเนี่ย
the community.
I'd been
ไม่รู้เหมือนกัน
receiving reports of anomalies and mutations among the Ridden for a few weeks before the resurgence.
โอ้ย SMG ทองไม่ใช้เหรอ โอ้
ไหนก็ได้
Originally, I considered them tall tales,
ทำไมเพื่อนรู้สึกแปลกๆอะพี่ต๊อด
but the frequency of them became worrying.
มันไอ้นี่ไงมันเอาของให้ไงมันบอกว่าเอ้ยพวกมึง
Then,
อ่ะเนี่ยเอาไป
smaller settlements stopped
เออช้า
สิ
responding to our
ป่ะอย่างเงี้ย
เออ
hails.
กะโหลกกะ ลามาม่าปลากระป๋อง
We all know what happened next.
เออ
And my decisions up to that point are something I'll have to live with.
เออ เพื่อนกลายเป็นบอทไปซะแล้วพี่
But I did what I did in the best interests of our people.
ใช่อ๋อมันกดแจกของให้เราแล้วมันก็ จากเราไปนี่เอง
But right now, it's imperative that you keep Rogers alive.
มันบอกว่าเฮ้ยเอาไปเถอะ บอก
พวกมึง
ไม่ อะนะ
He's not only our best hope for
พวกมึงอะช้า
but possibly
กระจอกอย่างเงี้ยฉันไปเล่นเองดี
our survival.
กว่า
Hope one out.
ใช่
นะ
Just a moment. Gotta put myself back together here.
มันโดน เราโดนอันนั้นด้วยนะเนี่ย
อ้าว
โดนอะไรวะ
โดนเอฟเฟกต์เสริมมันอ่ะ
Be sure I'm good. What am I saying?
มันมาแจกเอฟเฟกต์แล้วมันก็ไป
I'm great. Cool.
คือกูใส่ได้ใส่กระสุน
พร้อมยังเนี่ยพี่พร้อมยังเนี่ย
โอเค
พร้อมยัง
ไปกันยัง มา let's go man
ไปพร้อมก็ต้องพร้อมแล้วพี่มาพี่น้องครับผม
วิ่งใส่ไปแล้วครับ
ไอตัวอะไรอะ
วิ่งใส่ไปแล้ว
ตัวอะไรอะ
He shoots, you die!
อยู่ได้ตายให้หมดพวกซอมบี้
ซอมบี้ ซอมบี้ อุ้ยอุ้ย
Cha-ching!
เอาไฟมาติดกันเลย
อะไรอะเนี่ย
ทำไมมองอะไรไม่เห็นเลย
โลดไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยระวังซอมบี้ติดไฟด้วย
I get it
สวัสด
เฮ้ยอย่า
ี
อ้าวอ้าว
อยากฆ่ามันชิบหาย
โหมา โอ้มาเป็นขบวนการเรนเจอร์เลยทีเดียวเชียว
ก็บอกว่าอย่า
ที่กองกองกอง
ไปโอ้โหมาตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่ตัวใหญ่มาตัวใหญ่มา ตัวใหญ่เหรอตัวใหญ่เหรอ
ว้าวมีเกาะให้ด้วยมีเกาะฟรีให้มาเอา
Hopefully something left in here.
ใครไม่ได้มีเกาะไปเก็บเกาะ
เฮ้ยไอ้อ้วนอยู่ข้างในอ่ะ
รู้มีเกาะสองอันน่ะไปเก็บดิ
ไหนเนี่ยพ่อแม่พี่น้องครับ
อ่าน่ะเห็นนะเห็นนะลุงอ้วน
อาใจ
ไปเก็บเกาะไป
เฮ้ยมีกล่องมีกล่อง
Let's see what's in here.
Could come in handy.
พี่กล่องก็ต้องใช้อะนะเฮ้ยเงิน
โอ้
เงินหูเงิน
Mind if I do?
โหเกาะ
หูเงิน
โอ้เกาะเพียบใส่เกาะให้เต็มทุกคน
ปืน
เดี๋ยวมัน ให้เกาะมาแบบนี้รู้สึกแปลกๆป่ะ
That all you got?
ใช่แล้ว
นั่นจะใช่เรื่องราวต่างๆมันน่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
<laughs>
นะ
ทำไมรู้สึกแปลกๆอ่ะ
อืม
<laughs> มา
แต่ข้างหน้ามันคืออะไรอ่ะ
โอ้ยนกเพียบเลย
This looks promising.
ใจเย็นใจเย็น
โอ้โหมีถังกงถังแก๊สดีแบกถังแก๊สเลยเดลิเวอรี่เด็กส่งแก๊สครับ
อะไรนะไม่ได้ยินเลย
สวัสดีครับเด็กส่งแก๊สครับ ไม่ทราบว่าจัดวางไว้ตรงไหนดีครับ
อะไรนกนกนะ
จัดวางไว้ตรงไหนครับ
ตรงนี้เลยได้ไหม
นี่ไงนี่ไงนกเพียบเลย
Try and keep up.
ได้ครับ
ตรงไหน
นั่นแหละสวย
ยิบหาย
เฮ้ย
ใครยิงอ่ะใครยิงอ่ะไม่รู้แล้วเมื่อกี้ใครยิงอ่ะ
Watch out for poison ivy.
มันขึ้น
ไม่รู้เลยไม่รู้ตัวอุ้ยอ้วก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 มีอ้วกมีอ้วก
มันขึ้นชื่อว่าซิก้า
มี
<laughs> ล้อเล่น
มันมีกำบัง
In there.
อะไรอ่ะ
Something's not right.
เข้ามา
นะ
ย่า ย่า ย่าเข้ามาย่า
โอ้
นี่แหละ
โห
เออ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 กูกำลังจะตายเออเออ
โอ้โหอยู่ตรงไหนแล้ว
เชี่ยเชี่ยกูจะตายจริงนะเนี่ย
ไป อออฟเนส
Gotta take care of this.
มิสพอยต์เหรอ เราจะหายังไงอ๋อตามเส้นไป
ยังไงพ่อหนุ่ม
เส้นมันอยู่ข้างบนน่ะ
เส้นอยู่ข้างบนยิงไปแล้วนี่ยิงไปแล้ว
ยิงไปย่างเส้นยังไม่หายอ่ะ
ยิงแล้ว ยิงแล้วนะ
ไปไป
มีเส้น
เดี๋ยว
ไปเดี๋ยวกัน
ที่อื่น
อะไรตรงนั้นนั้นนะ
ตรงนี้ให้
อ้วกแตกอ้วกแตนเลย
เอื้อ เอื้อเอื้อเอื้อเหม็นเหม็น
อ้วกแตกอ้วก
เร็วกันให้อยู่
กินแรง
แตนนะ
All clear.
ตามเส้น
หมดยัง
มันมีลูกหนึ่ง
เออนั่นแหละ ก็ไม่ยิงให้แตกสักที
ทางเปิดแล้วเร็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 ว
โดดลงไปอะนะเฮ้ยจะทำเสียงหล่อหน่อยดิ <laughs> วิ่งไปแล้วอะติ๊ก
เฮ้ยเข้ามาสิซอมบี้
I'm afraid Dracul's castle is out, but
เฮ้ยวิ่งไป เลยซอมบี้พี่ติ๊กมาแล้วนะ
โอ้ยโอ้ยนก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 
manor.
อ้า
ไปเลยโดโฮ
โอ้ยโอ้ย
No โอ้ไม่ no no อะไรกันเนี่ยใครเป็นคนทำมันนะบอกกันหน่อยได้ไหมอะไรวะเนี่ย
ชื่อขึ้นอยู่ไม่ต้องถามว่าใครทำ
โอ๊ย รับน้ำสนองสินะ
ออกมาแล้ว
โอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วย
อ้วนอ้วนไม่เอาอ้วนอ้วนไม่เอา
ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
อ้า
ฉัน
ช่วยกันด้วยช่วยกันด้วยอ้า
หน้าเขียวแล้วฉันหน้าเขียวทุกคน ฉันหน้าเขียว โอ๊ย
ไหนไหนใครใครอะไรอะไรไอ้เหี้ยไม่มีสักตัว
โอ๊ย โอ๊ย
เออเออเออกูจะตาย
เฮ้ยอะไรอะไร
Or is it me?
ทำไมไอ้ตูนมันเลือดเต็มอยู่คนเดียววะเนี่ย
โอ้ยพ่อหนุ่ม ฉันจะไม่เอาแล้วนะอีกแบบเนี้ยนะ
ทำไมอ่ะ
ฉันจะเลิกเล่นแล้วล่ะแล้วนะ
ดูสภาพเราสองคนดิพี่ แล้วดูสภาพไอ้ตูนดิ
Not feeling my best right
มันเป็นธรรมดา
อ้าวตกใจหมด
โอ้ยเชี่ยตกใจ
บ้า
จำสแก
This way.
มาจากไหนแวบแวบแบมแบม
ทำไมเราต้อง มาเล่นเขาวงกตแบบนี้อ๋อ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 
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋ออีกแล้ว
Need to reload. This doesn't feel good. Need that.
ไม่ผิวพุดเลย
ซอมบี้บัต
เออ
โดนอะไรวะงงกับชีวิตอยู่
ทำไมรีบยิงจังวะเพื่อนกูอยากมองดูไอ้ตูนโดนผีญาติสักพักหนึ่งอะ
โอ้ยกูลุกได้ไอ้กูเลือกเองได้ไม่ต้องห่วง
โอ้
มันทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเพราะฉันมีสตันกันอีกอันหนึ่ง
อ้าว
ข้างบนมีติ๋มเด็ก
Did you do that on purpose?
ขึ้นไป
Sorry!
ไปดูเด็กกัน
Another hive.
เด บาเจ็บ
Ridden sure haven't slowed down.
แล้วไม่ยิงมันวะ
Watch me! Need to reload.
โอ้ย ไอ้ลังนี่อีกแล้วเหรอ
ตังตัง
This'll be our little secret.
ไม่ลงหรอกมั้งใช่ไหม คงไม่ลงกันใช่ไหมโอเคเดินผ่านนั่นแหละดีสวยทุกคน
Do you see that?
ลงไหม
คิด
ฮะ
เอ้ยใครมีทูคิดอ่ะไม่มีอ่ะ
เปิดแล้ว
เย้
Mine.
คิดแม่งหมดว่ะ
Where are you? I thought you were right behind me!
First aid cabinet.
เดี๋ยว
อืมอืม อืม
เออนะ รู้สึกว่า EP นี้มันจะไวดีแท้
เขาเน้น speed
ตัดจบแบบละครไทย
นะ
โอเคครับทุกคนก็ วันนี้ก็สนุกกันไหมครับสำหรับEP นี้ก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับ
ไม่นุกเลยครับ
<laughs> EP นี้รีบครับ โอเคครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า
My life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.